สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกท่าน วันนี้มาโรงเรียนแอด ค่ะ มาส่ง วันนี้ แอด เขาจะมา ตัดชุดรับปริญญา ก็เลยต้องมารอ ค่ะ ชมบรรยากาศเสียงนก เสียงนกนกอยู่ไหนอะ ค่ะ ชมบรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย ต้นไม้เยอะก็ดีนะ เพราะว่ามันร่มรื่น ลมดี ไม่ร้อน มีต้นไม้เยอะก็ดี บรรยากาศสบาย แอดก็จะไปปลูกต้นไม้เยอะๆ จะได้ร่มรื่นเย็นสบาย เหมือนอย่างที่อยู่โรงเรียน โรงเรียนนี้ต้นไม้เยอะ สบายหูสบายตา มีนกมีอะไรมาร้อง มีความสุข ไหมนกเยอะแยะเลย ร้องอยู่ แต่ตัวเขาอยู่ไหนวะ มีทั้งตัวเล็กตัวน้อย ต้นไม้เยอะแยะ ดอกไม้สวย สบายใจ เห็นดอกไม้สวยๆแล้วสบาย สีเหลืองก็มี สวย มีความสุข เห็นดอกไม้งามๆแล้วก็มีความสุข สดชื่น ชอบดอกไม้หลายๆสี มีทั้งสีเหลืองด้วย ชมพู ชมพู แล้วก็สีขาว แล้วก็บานเย็น บานเย็น สวย เย็นดี สบายหูสบายตา อยู่บ้านแอดปลูก พอสูงหน่อยก็ เหี่ยว พวกใส่รากเน่า ตายที่บ้านละ วันนี้เขาก็เป็นดินเหนียว โป๊ยเซียนก็มี ต้นไม้ใบด่าง สวย ร่มรื่น ลำต้นก็ใหญ่ใหญ่ อันนี้ใบอะไรก็ไม่รู้ เขียว ใบใหญ่ดี ทางโรงเรียนเขาก็ปลูก ประดับสวยงามทุกลูก มีทุกอย่าง มีต้นเล็กต้นใหญ่ ร่มรื่น ร่มรื่นดี มีทั้งกอไผ่ แต่ไม่มีหน่อ กอไผ่ ไผ่ประดับ อันนี้ก็เป็นต้นอะไร ต้นเศรษฐีหรืออะไรอะ สวย นี่ไงนก นก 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 ไหนอะ ไหนไหน เอฟ ซี เห็นไหม เห็นนกไหม เขาก็เล่นเล่นปีก อยู่ไหนอะ โทษที ลูกอมติดคอ <laughs> อยู่ไหนอะนก เจ้าอยู่ไหนนกน้อย มองไม่เห็นนะ เนี่ย กำลังไซปีกอย่าง <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ ดูบรรยากาศดูนกตัวเล็กๆ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บุญส่งคนยโสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ